เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ใน map Dead Rails นะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมจะเดินทางโดยไม่ใช้รถไฟแล้วก็ไม่ใช้ม้า ผมจะเดินตีนเปล่า แต่ว่าผมมีตัวช่วยนี่ครับคุณดู น้ำมันงู 500 ขวด ผมเตรียมไว้ 500 ขวดเลยทุกคน และผมก็จะเล่นอาชีพแวมไพร์นะครับบอกเลยว่ารอบนี้ผมไม่เกรงกลัวแสงแดดนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมน้ำมันงู 500 ขวด เผามาเลย เผามาดิ ยังไงก็ไม่ตาย เพราะว่ามีน้ำมันงูเยอะไง แล้วก็ผมว่ารอบนี้ผมก็จะเล่นในโหมด nightmare นะครับทุกคนนะ หวังว่าผมจะรอดนะ ตัวนี้ <laughs> ไม่มี Robux ไม่ได้เติม Robux ไว้ คือถ้าผมตายในเกมก็เรียบร้อยให้ game over นะ เพราะฉะนั้นผมจะพยายามเล่นแบบ safe safe หน่อยแล้วกัน ไม่ให้ตัวเองตายแล้วก็แบบพยายามจะยิงแม่นๆนะคนดูเออจะว่าไปผมลืมซื้อปืนกับกระสุนนะครับ เดี๋ยวขอไปซื้อปืนกันแป๊บนึง มาซื้อปืน1กระบอกแล้วก็กระสุนขอสัก 10 กล่องแล้วกันนะคนดูเตรียมไปเลยสัก10กล่องนะครับ เอาแบบเหลือๆนิดนึง หรือว่า20กล่องดีวะ20กล่องไปเลยก็ได้นะ โอเคเรียบร้อย20กล่องนะครับคนดู ไป ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ เดี๋ยวขอไปขอบคุณผู้สนับสนุนก่อน CrystalShop เว็บเติม Robux และ gift item ในเกม Roblox ราคาถูกกว่ากดเติมเอง มีบริการทั้ง Alive Crossover Dead Rails Grow a Garden และ map ยอดฮิตอื่นๆที่ gift ของได้ อีกทั้งยังมีงานฟาร์มจำหน่ายรหัสแบบต่างๆ ครบจบในร้านเดียว เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนใครสนใจลิงก์เพจใต้คลิปเลยครับ UgPhone แอปบริการ cloud phone สำหรับปล่อยบอทฟาร์มของหรือ AFK ในเกม Roblox เริ่มต้นแค่วันละ10 บาทเท่านั้นมีทั้งแพ็กเกจสเปคต่ำราคาประหยัดเหมาะกับการปล่อย AFK หรือจะเป็นแพ็กเกจสเปคเทพที่เล่นได้แทบทุกเกมเลยใครที่สนใจลิงก์โหลดใต้คลิปเลยครับแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดเพื่อรับเพชรฟรีด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า noober อย่างเราเนี่ยจะจบโหมด nightmare ได้หรือเปล่า มา <laughs> สร้างห้องแล้วก็ไปลุยกันเลยครับโซโล่เดี่ยวเหมือนเดิมทุกคลิปเลย มาแล้วโอเคมาเปิด class item ก่อนเลยนี่เราต้องใช้มีดด้วยนะครับแล้วก็นี่ครับ Shop Object นี่ครับทุกคน <laughs> เปิดตรงไหนดีตรงนี้ก็ได้มาเอาแล้วนะครับ3 2 1เปิดขึ้นมาฟึบโอ้โห เกมหน่วงเกมหน่วงก็ดู เกมถึงกันหน่วงกันเลยทีเดียว <laughs> เยอะมากๆเดี๋ยวไปดูนะ โอ้ ขอไล่เก็บของครับทุกคนโอ้ของมันเยอะมากจริงดูดิ น้ำมันงู500ขวดนะครับ500ขวดแบบเป๊ะๆเลยนะโคตรอลังการนะคุณดู <laughs> เดี๋ยวเลือดลดเลือดลดแหมไม่ต้องกลัวนะครับว่าเราจะโดนแดดเผาตายนะถ้าเราไม่ลืมกินน้ำมันงูนะ ผมเตรียมไว้500ขวดเลยผมว่านะตามที่คำนวณไว้เนี่ย น่าจะพอนะคนดูอย่าเรียกว่าคำนวณเลยเรียกว่าเดาดีกว่า <laughs> ตามที่เดาไว้ผมว่าน่าจะเพียงพอนะครับ500ขวดถ้ามันไม่พอยังไงเนี่ย ก็เดี๋ยวไปซื้อเอาแล้วกันนะ โอเคหูในที่สุดก็เก็บหมดนะหลังจากกดไป500กว่าครั้ง <laughs> อ่ะมาขายทองเลยดีกว่าเดี๋ยวผมขอไปดูกันนะครับว่ามีหมวกไฟฉายไหมคืออยากได้มากจริงๆนะตอนต้นเกมเนี่ยถ้ามีขายได้แบบสุดยอดเลยแต่มันไม่มี ไม่เป็นไรในเมื่อไม่มีก็เดี๋ยวขอซื้อน้ำมันงูเพิ่มเลยแล้วกันนะครับปืนของเรามีกระสุนอยู่480นัดอู้เหลือเฟือครับทุกคนชิวๆกันไป มาเป็นฝูงผมก็ไม่กลัวไม่ยั่นหรอกครับคนดู อ้าวตังค์ไม่พอลืม <laughs> ถอนออกก่อนซื้อได้2ขวดโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยดีกว่านะครับมา ซัดน้ำมันงูเข้าไปเลยนี่วิ่งเร็วมาก <laughs> ยาวๆกันไปนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หมู่บ้านแรกเลยดีกว่าคนดูเฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวน้ำมันงู มันกระเด็นจากเดี๋ยวมันกระเด็นจากฐานผมมานี่เลยเนี่ย ทำไมมันกระเด็นไกลจังวะตอนนี้ผมเห็นหมู่บ้านอยู่ข้างหน้าเป็นสัญญาณที่ดีว่าตอนนี้เราใกล้จะถึง safe zone ข้างหน้าแล้วนะครับมาเดี๋ยวผมบุกเลยดีกว่าครับทุกคนบุกแบบรวดเร็วนะครับด่วนจีมันดีจ๋าเปรี้ยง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 อย่าลืมนะครับรอบนี้เราเล่นโหมด nightmare นะคนดูเพราะฉะนั้นห้ามประมาทเป็นอันขาดอุ้ยอุ้ยอุ้ย ยิงไม่โดนยิงไม่โดนอย่าหายิงนะครับถ้ายิงไม่โดนเนี่ยยิงไม่แม่นก็ไม่ต้องยิงนะครับมาเลยมาเลยขโมยโอ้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 ย <laughs> นายธนาคารมันจ้องจะเซ็ตหย่อผมอยู่คนดู โอเค อุ้ยมืดแล้วด้วย มืดแล้วด้วยครับทุกคนเอ้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอ้า มันเปิดอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหประหยัดเวลาได้เยอะเลยครับ <laughs> ตู้เซฟเปิดโล่งเชีย อ่ะในนี้มีของให้เก็บด้วยโอเคโอเค ไม้กางเขน2อันครับแล้วมีน้ำมนต์ไหมน้ำมนต์1ขวด น่าจะมีแค่นี้นะครับทุกคน รีบปล้นรีบไปนะฮะเราจะไม่เสียเวลา <laughs> เดี๋ยวซอมบี้มาลุมเซ็ตยอผมนะน่าจะไม่มีอะไรให้ขโมยแล้วมั้งโอเคไปมาดูเดินทางต่อดีกว่าเดี๋ยวเราไปเข้า safe zone มาถึงแล้วมาถึงแล้ว แล้วก็อุ้ย สว่างสว่างแบบนี้แสดงว่านี่ไงมีหมวกไฟฉายโอเคโอเค เดี๋ยวขอของไปขายกันนะคนดูนะ มีหมวกไฟฉายให้เราได้ซื้อนะครับขายของเลยอ้าวเดี๋ยวถือป้ายมาทำไม <laughs> รอบนี้เราได้250ดอลยังไม่ได้ขายตัวไอ้นี่นะน้ำมนต์นะน้ำมนต์ผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันถือว่าโอเคเลยนะคนดูนี่ฮะมา วางไปเลย ชึบขออนุญาตนะครับโอ้ สว่างทีนี้แหละครับคนดูเราไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะเป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนนะครับเพราะว่าเรามีหมวกไฟฉายมองเห็นได้สบายๆ easy อยู่แล้วไป ซื้อน้ำมันงูแล้วก็ออกเดินทางกันต่อนะครับ Let's go ไปกันโลดป้อมซอมบี้ผมจะไม่บุกนะครับขอผ่านขอผ่าน โอ้เช้าแล้วทุกคน วิ่งไวมากเลยนะดูดิ วิ่งโคตรเร็วเลยผมว่าผมปรับรอบลงมาดีกว่าผมจะกินรอบละ3ขวดก็พอเลยนะครับ4ขวดผมรู้สึกว่ามันอาจจะเยอะเกินไปนะคนดูแล้วก็นี่ <laughs> เจอคาร์บอยด้วยมา Come on bro นี่เลยมานี่เลยนี่สอยอยู่บนหลังม้าผมสอยล่วงหมดอ่ะบอกเลยว่าอย่ามาเล่นกับลุงนายนะครับลุงนายตึงมาก ผมยิงโคตรแม่นเลย คนไรอวยตัวเองก็เป็นนะ <laughs> โอเค ไปออกเดินทางกันต่อครับทุกคน ไปกันยาวๆนะวิ่งเร็วมากเลย เฮ้ย หมู่บ้านเล็กด้วยอุ้ยขอบคุณครับ รอบนี้ดวงดีนะครับเจอหมู่บ้านเล็ก2รอบเลยคนดู มา รีบปล้นรีบไปนะครับช่วงตอนกลางวันน่าจะได้แบบปล้นง่ายๆเปรี้ยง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  come on come on bro เข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเลยครับคุณดู สอยหมดสอยหมดนะฮะ ไม่ตายซะด้วยนัดเดียวไม่ตายว่าต้อง2นัดว่ะ หมด nightmare ต้องยิง2นัดนะครับเอ้านัดเดียวก็ตายนี่หว่า แล้วทำไมเมื่อกี้ผมยิง2นัดวะหรือว่าระยะมันไกลเกินเลยต้องยิง2นัดอย่างเงี้ยเหรอ3 3 2ไปเลยโอ้ ทองทั้งนั้นทองทั้งนั้นคนดู ผมจะไม่เก็บแร่เงินนะเดี๋ยวผมจะไปเก็บพวกไม้กางเขนเอา เดี๋ยวนะเอ้า คาร์บอย คาร์บอยมาเดี๋ยวจัดการคาร์บอยก่อนโอเค แล้วก็ซอมบี้ด้วยนะครับ อ่ะเคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไป โอเค เรียบร้อยหมดนะ แล้วก็เก็บเลยนี่ไม้กางเขน2น้ำมนต์2โอ้โหทำไมรอบนี้ผมดวงดีจังวะคนดู <laughs> รอบนี้ผมดวงดีมากเลยนะ มา ดวงดีๆแบบนี้เนี่ยไปดีกว่าครับคนดู <laughs> เดินทางกันต่อ Let's go เร็วมากเลยอ่ะเนี่ยผมเล่นแค่12นาทีอ่ะ ผมจะไปถึง 20,000 เมตรแล้วอ่ะขายของก่อนเลยแล้วกันคนดูปล้นมาได้เยอะเชียดู โอ้โห ปล้นได้เยอะมาก มีแต่ของดีๆทั้งนั้นผมว่านะผมกะว่าจะซื้อตัวสายล่อฟ้าไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้ามันเป็นคืนฟ้าผ่าเมื่อไหร่แล้วผมแบบผมอยู่ข้างนอกอะผมอาจจะมีโอกาสเสี่ยงสูงนะครับที่จะโดนฟ้าผ่าตายได้เลยเพราะฉะนั้นมีขายไหม General Store มีขายปะ ไม่มีหรอโอ้โหไม่มีขายนะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูใน save หน้าก็ได้นะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยสิ่งอื่นใดขอซื้อน้ำมันงูเพิ่มก่อนแล้วกันซื้อทุก save เลย จะได้แบบว่ามีสำรองนิดนึงก็ยังดีนะอ๋อแล้วก็นี่กระสุนอย่าลืมซื้อกระสุนด้วยกระสุนก็ขาดไม่ได้เช่นกัน โอเคเรียบร้อย เตรียมของพร้อมแล้วเดินทางกันต่อดีกว่าไปกันแบบยาวๆนะครับรวดเร็วดุจสายฟ้าอย่างกับ The Flash <laughs> ไปโลด โอ้ตอนนี้เจอ Tesla Lab แล้วก็ข้างหน้าเป็นหมู่บ้านด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวผมขอแวะ Tesla Lab ไม่แวะหมู่บ้านแล้วกันนะ นี่มีสายล่อฟ้าด้วยเตรียมสายล่อฟ้าไว้ก่อนเลย แล้วก็เอาหุ่นมาประกอบครับเอามืดแล้วเหรอ คืนนี้คืนอะไรอ่ะ คืนนี้โอเคคืนซอมบี้ธรรมดา เดี๋ยวขอวางของไว้ตรงนี้ก่อนแล้วเราก็จะได้ปลุกชีพครับปึ๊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 บโอเคเรียบร้อย มารีบเปิดรีบเปิด รีบเปิดนะ โอเคแล้วเราก็จะไปรออยู่ข้างนอกนะครับ อ่ะมารออยู่แถวนี้ละกัน นี่เลย แล้วก็เตรียมตีนะครับ เตรียมตีเตรียมจัดการในพวกซอมบี้ที่มันเข้ามากันเยอะๆนี่มานี่เลย โดนสับโดนซอยเดี๋ยวมานี่ครับเดี๋ยวมานี่ครับมากันเยอะๆมากันเยอะๆเฮ้ยเดี๋ยวเยอะเยอะไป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 วัยรุ่น <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีสอยมีตัวสอยด้านหลังด้วยไอ้เดี๋ยว ขอยิงปืนแล้วกันโอเค ขอยิงมีปืนแล้วกันนะคุณดูไอ้พวกนี้แม่งไว้ใจไม่ได้นะครับ <laughs> มากันเยอะเชีย อ้าวโอ้โหเช้าเลยเหรอ <laughs> นี่ผมยิงซอมบี้ยันโอ้ยเดี๋ยวโอ้ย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 เกือบตายเกือบตายโอ้โหมาไม่สู้ไม่เสียงเลย เรียบร้อยนะครับได้ของโอ้ย วิ <laughs> ไอ้พวกนี้มันชอบอร่อยผมจริงๆเลยว่ะคุณดู อ่ะเก็บมีดแวมไพร์ไปแล้วเราก็จะใช้ปืนอิเล็กโตกับไรเฟิลเนาะคุณดู ไปครับ เดี๋ยวเราไปเข้า safe ดีกว่านะไม่มีอะไรที่เราจะต้องแวะแล้วเดี๋ยวเราไปแวะอีกทีคือปราสาทแวมไพร์เราจะไปปล้นของดีที่ปราสาทแวมไพร์กันนะครับเอาละครับตอนนี้ผมเจอปราสาทแวมไพร์แล้วทางเข้าอยู่ไหนฮะอ๋ออยู่นี่ เกิดมา มนุษย์หมาป่าอยู่ไหน มนุษย์หมาป่าวิ่งมา วิ่งออกมาวิ่งออกมาเปียงเรียบร้อย <laughs> เหมือนประหนึ่งว่าเรามาเดินช้อปปิ้งนะครับโอ้ยเดี๋ยว เปียง <laughs> เอามืดแล้วเหรอ โอ้โหคืนแวมไพร์ด้วย ไม่เป็นไร ชิวๆไปนะครับ ประหนึ่งว่ามาเดินช้อปปิ้งห้างมานี่มานี่นี่มนุษย์หมาป่าอยู่นี่ขอกินน้ำมันงูด้วยเดี๋ยวตาย เปี้ยง <laughs> สะใจลุงนายยิ่งนัก วิ่งออกมาเดี๋ยวมัดรวมทีเดียวได้ปะเปี้ยงโอ้ไม่ตายว่ะ อ่ะตายซะ อ่ะเก็บของเก็บของโอ้เดี๋ยวนะได้ยินเสียงไหม แวมไพร์เหรอ น่าจะเป็นแวมไพร์นะครับคุณดู ไปเก็บของเก็บของ อย่าไปหย่องมัน มันเดินมาก็ยิงมันแค่นั้นแหละเนี่ยเปี้ยงแค่นั้นแหละครับ แล้วก็เก็บอันนี้ด้วยนี่ของดี ของดีทั้งนั้นเงินบอลทั้งนั้น เงินบอลอิ่มๆครับคุณดูครับ drop ของเลยบบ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 เรียบร้อย <laughs> รวยครับรวยไปกับลุงนายโอ้ตังมีอยู่500 ดอลถือว่าใช้ได้นะเนี่ย ใช้ได้เลยมีชุดเกราะไหมโอ้นี่ไงชุดเกราะมาครับ ได้ชุดเกราะมาแล้วแล้วก็อันนี้อู้ไหล่ซ้ายพอดีเลยครบชุดเรียบร้อยนี่ฮะครบชุดแล้วไม่ต้องการอะไรแล้วครับตอนนี้ ชิงน้ำมันงูมา แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการเติมกระสุนตัวนี้ไปเลยแล้วกันนะครับคุณดูนี่ มาขอเติมกระสุนหน่อยฟึบ โดนไหมคิดว่ามันจะโดนฟ้าผ่าไหม เอาไม่โดนเหรอวะ <laughs> เฮ้ยดวงดีจังเลยไม่โดนฟ้าผ่าด้วยก็เดี๋ยวถ้าเจอคุกนะครับเดี๋ยวผมขอแวะหน่อยแต่ถ้าไม่เจอก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ 80,000 เมตรเลยก็ได้นะตอนนี้ผมวิ่งมา 50,000 เมตรผมเจอสเตอร์ลิงแล้วก็นี่ผมเจอคุกแล้วคนดูโอ้ มีใครเจอไกลเหมือนผมบ้างไหมคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับพอดีว่าอันเนี้ยเป็นครั้งแรกเลยแบบว่าผมเจอคุกไกลขนาดนี้ปกติเนี่ยประมาณ 10,000-20,000 เมตรแรกนี่ผมก็เจอเลยนะ รอบนี้เจอไกลมากมา come on ใจเย็นครับลูกพี่ใจเย็นนะฮะ โอ้ยพวกนี้นี่รีบร้อนนะฮะเฮ้ย ยิงขาดีกว่ามา ยิงตัวยิงหัวมันไม่เข้าขอยิงขาแล้วกันอุ้ยมันยิงผมเข้า มันยิงคมมากคุณดูมันยิงคมมากอ้าวมืดแล้วชิบหายแล้ว คืนนี้คืออะไรเนี่ยคืนนี้คืออะไร โอเคคืนซอมบี้ หมดแล้วมั้ง น่าจะหมดแล้วแหละฮะดึงดีไหมเดี๋ยวรอดึงตอนเช้าดีไหมดึงตอนนี้เลยก็ได้มา <laughs> ท้าทายตัวเองหน่อยมามันจะได้แบบตื่นเต้นตื่นเต้วหน่อยเร็วๆก่อนซอมบี้มันจะมาลุมตีผมมาแล้วโอ้โหเรียกมาเลยเรียกปุ๊บมาปั๊บ โอ้โห มาพร้อมกับซอมบี้ด้วย โดนปืนสายโอ้ตอนแรกโดนสายฟ้าไม่เป็นไรไม่ใช่เหรอวะ โดนปืนสายฟ้าเข้าไปเรียบร้อยขี้แตก <laughs> แม่งโคตรรังแกบอสเลยคนดู ผมไม่เอาดาบแล้วกันนะครับ Excalibur ไม่เอาแล้วกัน ไปได้บอสละเอาไปขายดีกว่า <laughs> มาเอาบอสมาขาย ได้ราคา100 ดอลนะครับขอบคุณมากๆแล้วเราก็จะ เอาไปซื้อน้ำมันงูแล้วกันนะไม่รู้จะซื้ออะไรดีผมว่า500ขวดเนี่ยเยอะเกินด้วยซ้ำไปนะสำหรับการจบเกมนะจริงๆอาจจะประมาณสัก300ขวดเนี่ยน่าจะพออยู่นะครับ แต่ไม่เป็นไรผมชอบอะไรเวอร์ๆคนดู500ขวดมันเวอร์ดีนะครับ โอ้ในที่สุดผมก็วิ่งสับตีนแตกไปจนถึงเม็กซิโกแล้วนะครับทุกคน <laughs> บอกได้เลยว่าตีนน่าจะพองแล้วนะตอนนี้ ผมได้ใส่รองเท้าหรือเปล่าวะ <laughs> ตีนไม่พองนี่สุดยอดแล้วนะคนดูนะ สุดๆจริงๆโอ้โหมืดด้วย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากที่มืดตอนที่ผมมาถึงพอดีเลยโอ้โอ้โอ้โหโอ้โหใครมันลั่นเข้าหัวผมวะเนี่ยเดี๋ยว โอ้โห ยิงแม่นเกินโอ้โหเดี๋ยวโอ้ยทำไมมันยิงแรงจังอะ โอ้ย โอ้ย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 ไปฝึกมาจากไหน ไปฝึกมาจากไหนเนี่ยโอ้โหมันยิงโอ้โหยิงแม่นมาก เฮ้ย ลูกพี่ ไปฝึกมาจากสำนักไหนก่อนถามก่อนตรงเนี้ย ทำไมมันยิงแม่นขึ้นวะ ขอเปิดก่อนแป๊บนึง ไอ้อย่าเพิ่งตีนะอย่าเพิ่งตีนะ อยู่ตรงนี้แหละ ไปดีกว่า <laughs> ไล่เก็บเลยดีกว่าครับทุกคนมาไล่เก็บเลยโอ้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 ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันยิงแม่นจังอะ เฮ้ยโอ้ยบอทยิงแม่นมากคุณดู ไปโดนใคร train มาเนี่ยฮะ ไปฝึกกับใครมา ยิงโคตรแม่นเลย ยิงแม่นกว่าผมอีกมั้งเนี่ยตอนเนี้ย โอ้โหเข้าหัวโอ้โห เดี๋ยว โอ้โหมันยิงกับหัวด้วยโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็นครับพี่ใจเย็นนะครับหรือมันเป็นเพราะว่าเราเล่นในโหมด nightmare ว่าคนดูมันเลยแบบยิงแม่นขึ้น อันนี้เป็นอย่างนั้นนะโอ้โหบอสมาแล้วบอสมาแล้ว บอสมาแล้วผมเอาจริงได้แล้วไม่ต้องออมกระสุนไม่ต้องออมแล้วมาดิมาดิ มาเลย โอ้ยเดี๋ยว ตายเรียบร้อย อย่ามาหย่ำกับลุงนายนะเว้ย โอ้ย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  ระยะไกลๆมันยิงโดนอะตอนเนี้ย โอ้โหยิงโคตรแม่นเลยคนดู เอ้า ทุกคนครับเมื่อกี้ผมโดดลงน้ำแล้วผมตายฮะ <laughs> 4 3 2 1อะไรวะเนี่ย ถือว่าผมจบเกมนะเมื่อกี้ผมซนเองเมื่อกี้ผมซนเองปกติเนี่ยมันตกลงไปแล้วมันจะต้องวาร์ปขึ้นมาไม่ใช่เหรออันเนี้ยตกลงไปแล้วตายเฉยเลยเว้ยเอาเป็นว่านะครับสำหรับภารกิจนี้ก็ถือว่าสำเร็จลุล่วงใช่ไหมใช่ไหมวินขึ้นมา2แล้วแสดงว่าผมทำสำเร็จแล้วดิ <laughs> น่าจะอย่างนั้นนะครับคุณดูนะเอาเป็นว่านะครับขอฝากเสื้อนูเบอร์ด้วยนะใครอยากซื้อลิงก์กลุ่มซื้อใต้คลิปเลยนะครับคุณดูนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับจุ๊บๆไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ